สวัสดีครับพบกับผม SimaAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Delta Force Mobile อีกเช่นเคยนะครับก็คลิปที่แล้ว ที่ผมรีวิวตัว Delta Force ไปนะครับมีคนสนใจค่อนข้างมากนะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสทำคลิปวิดีโออีกคลิปวิดีโอหนึ่งนั่นก็คือมารีวิวตัวละครแต่ละตัวนะว่ามีความสามารถอะไรบ้างนะครับคือเกมนี้ มันจะมีตัวละครแต่ละตัวเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวครบจบในคลิปเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมน่าจะได้รู้ว่า ตัวละครนี้ใช้ทำอะไรตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยอันนี้ผมขอพูดในถึงของเรื่องคลาสก่อนแล้วกันนะก็คือเกมนี้เกมแนว Battlefield หรือเกมสงครามประมาณนี้นะครับก็มันจะมีคลาสการเล่นของแต่ละคลาสเนาะคือแต่ละคลาสเนี่ยมีเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่พกไปด้วยเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับก็อย่างแรกจะเป็นคลาสในส่วนของคลาสคลาสสายบู๊นะครับหรือสายโจมตีนั่นเอง นะครับอันที่สองจะเป็นคลาสเกี่ยวกับ อ่าฝ่ายสนับสนุนนะครับหรือว่าแพทย์สนามนั่นเอง ส่วนอันที่สามจะเป็นคลาสเกี่ยวกับอ่าสายป้องกันนะครับ อ่าคลาสสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคลาสสอดแนมนะครับหรือสายสายซุ่มนั่นเองอันนี้คือคลาสสไนนั่นแหละเออสายซุ่มนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของ ตัวละครในส่วนของคลาสโจมตีนะครับหรือว่าสายบุก ตัวคลาสโจมตีสายบุกเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวละครนะครับ อ่าตัวนี้นะ อันนี้ผมจะมาว่าตัวละครแรกนะครับตัวละครนี้เลย ในส่วนของตัวละครนี้นะครับคลาสนี้นะครับอาวุธที่สามารถเอาไปเล่นได้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของปืน Assault Rifle นะครับ อ่า Assault Rifle เนี่ยมันก็มันจะไม่ได้สามารถเอาไปใช้ได้ทุกกระบอกนะ คือมันจะ fix ไว้แค่เฉพาะบางกระบอก อ่า ประมาณนี้ อ่าที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เข้ามาดูได้นะครับว่า ตัวคลาสนี้แล้วก็ตัวละครเนี้ยที่เล่นคลาสนี้ปุ๊บ จะสามารถใช้ได้ ปืนอะไรได้บ้างนะครับก็ตามนี้ได้เลย นะครับต่อมาก็คือจะเป็นลูกซอง นะครับพูดง่ายว่าแต่ละคลาสเนี่ยมันจะมี ความสามารถที่ใช้ปืนได้ไม่เหมือนกันนะครับอ่าพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อ่า ต่อมาปืนพกทุกคลาสสามารถใช้ได้เหมือนกันหมด นะครับต่อมาก็จะเป็นอาวุธระยะประชิดนะครับมีดก็คือจะใช้เหมือนกัน ต่อมานี่จะเป็น gadget ที่ มีแค่ในคลาสนี้ นะครับก็ gadget แรกนะครับ ก็คือระเบิดนะครับ ตัวนี้เป็นระเบิดที่อ่าเมื่อยิงไปแล้วเนี่ยมันก็จะระเบิดขึ้นมานะเหมือนแค่อารมณ์ประมาณปืนคกอะเออ อันที่สองจะเป็นระเบิด อี เอ็ม พี นะครับที่จะสามารถทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับของฝ่ายศัตรูได้ อันที่สามก็จะเป็นในส่วนสลิงทำการเขาเรียกว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น อ่าเพิ่มเลือดหรือเพิ่มความไวอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผมยังไม่เคยลองเหมือนกันนะดูจากสลิงน่าจะเป็น ฮิวเลือดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนอันที่สี่ จะเป็นเกราะนะครับเมื่อกดใช้งานแล้วเนี่ยมันจะใส่เกราะทำให้เรามีเกราะนั่นเองก็คือเวลาเราโดนยิงเกราะจะถูกลดก่อนนะครับอ่าแล้วก็คือจะไปลดเลือดของเรา ประมาณนี้นี่คือสายแรก นะครับ ของตัวละครนี้นะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวละครนี้ความสามารถของมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยความสามารถแรกนะครับสัญลักษณ์เป็นรูปแบบนี้นะเป็นรูปคล้ายๆขาคนกำลังวิ่ง อ่าเป็นสีแดงๆนี้นะครับนี่คือ skill ulti นะครับก็คือ skill นี้เป็น skill active เมื่อเรากดใช้งานปุ๊บมันจะทำงานทันที นะครับเมื่อกดความสามารถของมันก็คือจะเพิ่มความไวให้กับตัวละครเราชั่วขณะ น่าจะประมาณ ยี่สิบ วิ สามสิบ วิ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็นานพอสมควรนะ เมื่อกดใช้งานรูปแบบ skill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาเป็น skill รองนะครับ skill รอง ในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของอ่าเขาเรียกว่า เมื่อกดใช้งานมันจะยิงระเบิดออกไปประมาณสามลูก นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อยิงไปแล้วเนี่ยแล้วก็อีก สักไม่กี่วิก็จะระเบิดอีกครั้งหนึ่งนะครับคล้ายๆเราขว้างระเบิดไปสามลูกนะครับแล้วระเบิดก็จะระเบิดอ่าประมาณนี้ ลักษณะของ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น skill ที่สามนะครับ skill นี้จะเป็น skill เกี่ยวกับ อ่าระเบิดที่เราพกมาใช้งานได้นะครับอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับระเบิดควัน นะครับเมื่อเรากดใช้งานเนี่ยมันก็จะขว้างระเบิด เป็นระเบิดควันเนาะคือ skill แนวนี้มันจะเป็น skill active นะเมื่อกดใช้งานปุ๊บจะขว้างทันทีนะ รูปแบบ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมา skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้ายจะเป็น skill passive นะครับหรือว่า skill ติดตัว นะครับอ่า skill ติดตัวเนาะก็ skill ติดตัวของตัวละครนี้ความสามารถของมันก็คือ เราสามารถสไลด์ได้นะครับตัวละครอื่นไม่สามารถทำได้นะคือทำได้แค่เฉพาะตัวนี้ นะครับคือจริงๆเกมแนวเนี้ยเกมแนว Battlefield อะไรอย่างเงี้ยคือตัวละครจริงๆมันน่าจะสามารถสไลด์ได้ทุกคนเนาะแต่อันนี้เขาเอามาทำแบบ อ่าอยู่ในของตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนาะนี่คือความสามารถของตัวละครนี้นะครับ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้ โดยรวมของตัวละครนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวละครหนึ่ง ที่อยู่ในคลาสเดียวกัน อ่าตัวละครนี้นะครับอันนี้เป็นสายแบบเอ่อ หน่วยทหารจ๋าๆเลยเออหน่วยรบพิเศษอะไรประมาณนี้ประมาณนั้นนะครับ ส่วน ในเรื่องของปืนหรืออุปกรณ์ที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็คือเหมือนกับตัวละครเมื่อกี้เลยนะครับที่ผมอธิบายไว้นะเนี่ย skill อ่าตัว gadget ก็เหมือนกันเลยนะครับแต่จะมาแตกต่างในส่วนของตัว skill ของตัวละครนี้นะครับอย่างแรกเลย skill ulti หรือ skill active ตัวนี้นะอ่าเป็น skill หลักของตัวละครนี้นะครับ ความสามารถของเขานั่นก็คือจะเป็นการ เมื่อกดใช้งานเนี่ยมันจะเป็นการคล้ายๆทำมันจะยิงคล้ายๆเหมือนระเบิดลูกระเบิดไปเมื่อระเบิดปุ๊บจะทำให้ศัตรู stun นะครับ อ่ารูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมา skill รอง skill รองตัวละครนี้นะครับก็จะเป็น skill เกี่ยวกับอ่ามันคล้ายๆมีเจ็ตนะครับเครื่องเจ็ตติดหลังเออเมื่อกดใช้งานจะทำงานทันทีนะครับมันก็จะพุ่งไปด้านหน้าตามทิศทางที่เราหันหน้าจอไปนะครับ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้ ต่อมาจะเป็น skill หรือว่าอุปกรณ์ที่สามารถพกไปได้ของตัวละครนี้นะครับคือตัวละครนี้ใช้ได้ คือไอตัว skill เกี่ยวกับระเบิดอะไรเงี้ยมันจะเป็น skill ของแต่ละตัวละครนะครับก็ skill นี้นะครับก็จะเป็นระเบิด ซี โฟ นะครับเมื่อเราโยนไปเนี่ยก็จะทำการระเบิด จับเวลาอีกประมาณห้าวิมั้งนะครับ รูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็น skill passive ของตัวละครนี้นั่นก็คือ สามารถโดดจากที่สูงแล้วไม่เจ็บนะครับโดยทั่วไปเนี่ยตัวละครอื่นเมื่อโดดตกจากที่สูงระดับหนึ่งประมาณสักสองเมตรได้นะครับตัวละครของเราจะโดน damage นะครับหรือว่า fall damage นั่นเองตัวละครนี้ไม่โดนนะครับเพราะว่าจะมี อ่าเขาเรียกว่าเจ็ตคอย ลดระยะนะครับการกระโดดลง จากที่สูงเนาะคือมันจะลดระยะเวลาเราโดดปุ๊บมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ อ่าทำให้ตัวเราลอยนิดนึงแล้วค่อยตกลงมา รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้ โดยรวมของตัวละครนี้ก็มี skill ประมาณนี้ตามที่ผมอธิบายไว้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่สามนะครับตัวละครนี้จะอยู่ในคลาสของอ่าทีมสนับสนุนนะครับหรือว่าแพทย์สนามนั่นเองนะครับ ปืนที่ อ่าตัวละครนี้สามารถใช้งานได้นะครับก็จะเป็นปืนเกี่ยวกับปืนกลเบา Assault Rifle นะครับแล้วก็ shotgun นะอ่า ก็สามารถมาดูได้ว่าตัวละครนี้สามารถใช้ปืนอะไรได้บ้าง นะครับ ผมก็จะพูดคร่าวๆแล้วกันเนาะคือมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ gadget นะครับหรืออุปกรณ์ที่ตัวละครนี้สามารถพกไปได้ นะครับปืนคือปืนสั้นสามารถใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับรวมไปถึง อ่ามีดสั้น ทีนี้เรามาดูในส่วนของ gadget นะครับ gadget อย่างแรกก็จะเป็น gadget ในส่วนของเพิ่มกระสุนให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือว่าเรานะครับเมื่อคือเมื่อเรากดโยนเนี่ยมันจะเป็นการวางลงกับพื้น นะครับ อันที่สอง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ เดี๋ยวผมแปลภาษาให้แล้วก็ขึ้นให้ในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ อันที่สามจะเป็นเกี่ยวกับกระเป๋าพยาบาลนะครับ อ่า ขนาดเล็ก กับกระเป๋าพยาบาลขนาดใหญ่ นะครับ ถามว่าความแตกต่างมันแตกต่างขนาดไหน คือผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ผมเล่นคือผมจะใช้กระเป๋าใหญ่เลย คือเมื่อกดโยนปุ๊บ มันก็จะวางกับพื้นคล้ายๆกับตัวกล่องตัวนี้ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ไอ้สองอันนี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ให้ดูว่ามันคืออะไรแล้วกันนะครับ นี่คือ gadget ที่ตัวละครนี้สามารถพกไปได้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ skill ของตัวละครนี้กันก่อนว่ามี skill อะไรนะครับ อย่างแรก skill หลักนะครับ skill หลักจะเป็นการ อ่าปืน heal นะครับ หรือปืน อ่าเพิ่มพลัง นะครับ หรือเพิ่มเลือดให้เพื่อน นะครับ เมื่อกดใช้งานเนี่ยมันจะเป็นการยกปืนขึ้นมา คล้ายๆ ปืนฉีดยานั่นเองนะครับ คือเมื่อกดใช้งานปุ๊บมันจะควักปืนฉีดยาขึ้นมานะ ปืนฉีดยาเนี้ยสามารถยิงใส่เพื่อนได้ในระยะไกลนะครับ น่าจะสักประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ ที่อยู่ที่ยืนอยู่ห่างจากเรานะ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมามาดู skill รองนะครับ skill รองก็รูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นโดรนที่ทำการพ่นควันไปแนวตรงนะครับ ตามหน้าจอที่เราหันไปนะ เมื่อกดใช้งานปุ๊บ มันก็จะพุ่งไปเลยนะครับ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาวุธนะครับ หรือ gadget เกี่ยวกับพวกระเบิดนะ ก็ตัวละครนี้ก็คือจะมีระเบิดควันนะครับ ซึ่งระเบิดควันตัวนี้มีความสามารถพิเศษนั่นก็คือ เมื่อเราขว้างระเบิดควันไปแล้วนะครับ แล้วเราควักในส่วนของเข็มฉีดยานะครับ หรือปืนฉีดยาตัวนี้ขึ้นมา แล้วยิงไปในบริเวณที่มีควันอยู่ นะครับ ตัวควันระเบิดเหล่านั้นจะกลายเป็นควัน ยารักษาทันทีนะครับ ก็คือมันจะฟุ้งกระจายเป็นสีเขียวๆ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้นะ ต่อมา skill สุดท้ายเป็น skill passive นะครับ หรือ skill ติดตัวของตัวละครนี้ นั่นคือความสามารถชุบ ชีวิตเพื่อนนะครับที่ล้มอยู่เนี่ย สามารถชุบได้ไวกว่า คนอื่นนะครับ พูดง่ายว่า คลาสนี้หรือตัวละครนี้อยู่ในคลาสของ support นะครับหรือว่าเป็นแพทย์สนามเนี่ยก็คือเขาจะมีปืนฉีดยาใช่ไหม เขาเมื่อเรากดชุบเพื่อนเนี่ยคือเกมนี้มันชุบเพื่อนได้นะ สมมติเพื่อนโดนยิงตาย นะครับ เราสามารถไปชุบได้นั่นเองนะครับ ก็เราจะชุบเพื่อนได้ไวกว่าปกตินะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวละครอื่นนะ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้ โดยรวมของตัวละครนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คือในสายเนี้ยมีแค่ตัวละครเดียวณปัจจุบันตอนนี้นะ ในอนาคตน่าจะมีเพิ่มมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสายหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสายป้องกันนะครับ ก็ตัวละครสายป้องกันเนี่ยจะมีอยู่ สอง ตัวละครนะ ก็จะเป็นตัวละครนี้ กับตัวละครนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวละครแรกกันก่อนเลย ตัวละครแรกนะครับก็ ในส่วนของปืนนะครับหรืออาวุธ gadget ต่างๆที่สามารถเอาไปได้เนี่ยมันก็จะมีอ่าอย่างเช่นในส่วนของอาวุธ ก็จะเป็น Assault Rifle นะครับแล้วก็ Shotgun แล้วก็ แอล เอ็ม จี นะครับหรือว่าปืนกลหนักนั่นเอง แล้วก็ Marksman นะครับ Marksman Rifle อ่าที่เป็นปืนยิงทีละนัดนั่นแหละ นะครับนี่คือสายนี้ที่สามารถพกอาวุธปืนไปได้ นะครับใครอยากเล่นปืนไหนก็ลองมาเช็คดูว่าตัวละครนี้สามารถพกปืนอะไรไปได้ก็ลองมาเช็คตรวจสอบกันได้นะครับ ส่วนปืนรองกับตัวมีดเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกปืนนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันทุกคลาสนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว gadget gadget ที่สามารถพกไปได้นะครับนี่คือเป็นอาวุธพิเศษนั่นแหละอ่าก็อันแรกก็จะเป็น ในส่วนของอ่าคล้ายๆ อาร์ พี จี อ่ะเออนะครับอันนี้ก็คือเป็น อาร์ พี จี ติดตาม เราสามารถกดยิงแล้วก็ บังคับกระสุน อาร์ พี จี พุ่งไปได้นะครับ รูปแบบก็จะเหมือนคล้ายๆ อาร์ พี จี ข้างบนนั่นแหละแต่เนี้ยเราบังคับได้อันที่สองนะ ส่วนอันที่สามก็คือจะเป็นระเบิด อี เอ็ม พี ระเบิด อี เอ็ม พี ก็ใช้ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรเอ่อทำลายในส่วนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของศัตรู นะครับอันนี้ก็อารมณ์เดียวกันอันนี้น่าจะเป็นระเบิดติดตาม น่าจะเป็น อาร์ พี จี ที่ใช้ติดตามหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อ่า อันที่สี่อันนี้ เอ ดี เอส ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันเดี๋ยวผม หาข้อมูลแล้วก็มาขึ้นให้ดูนะครับว่ามันคืออะไรนะคือตัวส่วนตัวผมอะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากจะใช้เป็นพวกอย่างนี้ อาร์ พี จี ซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่สามารถ มีอ่าแกดเจิตหรืออาวุธที่สามารถใช้ต่อสู้กับยานพาหนะได้นะครับเช่นรถถังรถต่างๆรถยานพาหนะต่างๆอะไรอย่างนี้ แม้กระทั่งเครื่องบิน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ของตัวละครนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเป็น skill หลัก นะครับหรือ skill ulti skill หลักตัวนี้นะครับเมื่อกดใช้งานจะใช้งานทันทีนะครับรูปแบบของ skill นั้นก็คือเมื่อกดใช้งานปุ๊บ มันจะเป็นการ ทำสัญญาณ รบกวนไปด้านหน้านะครับถ้าเกิดศัตรูอยู่ในวงสัญญาณหรือในระยะเราเนี่ย ก็จะโดนในส่วนของ เสียงกระแทกเข้ามานะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนไหวช้ายิงปืนได้ช้า นะครับคือการเคลื่อนไหวถูกลดลงอะไรประมาณนี้ รูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู skill รองนะครับ skill รองจะเป็น skill เกี่ยวกับกับดักนะครับเมื่อเรากดใช้งานเนี่ยจะเป็นการโยนกับดักลงที่พื้นนะครับเมื่อศัตรูเดินผ่านกับดักนะครับเราจะต้องกดใช้งาน skill กับดักอีกทีนะเมื่อกับดักเปิดใช้งานนะครับก็คือศัตรูที่เดินอยู่ในระยะกับดักนะครับก็คือจะโดนไฟฟ้าช็อต ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายนะครับถ้าเกิดเราวิ่งหนีก่อนก็คืออาจจะไม่ตายแต่ถ้าเกิดเรายืนงงๆอยู่ในจุดระยะที่กับดักทำงานเนี่ย ลด เลือดก็ลดเรื่อยๆนั่นเองนะครับจนเราตายนั่นแหละ รูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้ ส่วน skill ติดตัวของตัวละครนี้นะครับก็จะเป็น skill เกี่ยวกับความถึกของตัวละครนี้ก็คือเมื่อโดนเขาเรียกว่าโดนระเบิดนะครับถ้าเกิดเราอยู่ในระยะของระเบิดนะ ปกติเนี่ยระเบิดถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยเราจะตายทันทีนะถ้าเกิดระเบิดขึ้นมาแต่เราคือไม่ตายพูดง่ายว่าถึกขึ้นนั่นแหละเออแต่เลือดเหลือนิดเดียวนะครับ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้ โดยรวมของตัวละครนี้ก็มีความสามารถประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวละครหนึ่งนะครับตัวละครนี้นะครับซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ยังไม่เปิดให้เล่นณตอนนี้นะตัวละครอื่นเนี่ยสามารถปลดล็อกได้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าตัวละครนี้มีความสามารถอะไรนะครับ อย่างแรกเลยคือปืนก็สามารถใช้ได้กับเหมือนตัวละครเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ตัวละครนี้นะครับก็คือเป็น skill ulti นะครับเมื่อกดใช้งานเนี่ยมันจะควักในส่วนของ อาร์ พี จี ขึ้นมานะความสามารถของ อาร์ พี จี นี้นั่นก็คือมีพลังทำลายค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะว่าคือสามารถยิงแค่นัดเดียวนะครับรถถังหรือ อุปกรณ์ยานพาหนะอื่นๆเนี่ยระเบิดทันทีนะครับ รูปแบบของ skill ก็คือเมื่อยิงไปแล้วเราสามารถบังคับทิศทางมันได้นั่นเองว่าจะให้ไปตก โดนใครโดนตรงไหนนะครับรูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้ ต่อมามาดูที่ skill รองกันนะครับหรือว่า skill active ตัว skill รองตัวนี้จะเป็น skill ที่เมื่อเรากดใช้งานมันจะเป็นการขว้างระเบิดนะครับ ระเบิดตัวนี้มันจะเป็นระเบิดที่สามารถสร้างสิ่งกำบังให้เราได้นะครับ อ่าพูดง่ายว่าคล้ายๆมัน อ่าถ้าเกิดเรา วิ่งไปกลางแจ้งแล้วศัตรูจะยิงเราเนี่ยเราก็ขว้างระเบิดตัวนี้ไป เมื่อระเบิดทำงานปุ๊บมันจะกลายเป็นกำแพงเตี้ยๆให้เราหลบศัตรูได้อะไรประมาณนี้ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น skill ระเบิดนะครับก็ skill นี้จะเป็น skill เมื่อเรากดใช้งานก็จะเป็นการขว้างระเบิดไฟนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือตรงตามชื่อเลยนะครับระเบิดไฟ รูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้ ต่อไป skill สุดท้ายนะครับ skill passive นั่นก็คือ ตัวละครนี้นะครับก็จะมี skill เหมือนอารมณ์เป็น sense นะครับผมเรียกว่าเป็น sense แล้วกันนะครับเมื่อศัตรูใช้ในส่วนของ อ่า skill เกี่ยวกับ อ่าเขาเรียกว่าอย่างไงเป็น skill ที่ ส่งผลต่อตัวละครเรานะครับอารมณ์แบบคล้ายๆกับตัวละครเนี้ยอ่ะ สมมติถ้าเกิดผมเล่นตัวละครนี้นะสมมติอ่าเล่นตัวละครนี้แล้วไปเจอตัวละครนี้ที่ศัตรูใช้งานแล้วศัตรูกดใช้งานในส่วนของโดรนที่มันจะปล่อยคลื่นเสียงกระแทกเรามาทำให้เรา อ่าถูกลดในส่วนของความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วในการยิงนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ตัวละครนี้นะมันจะแจ้งว่าไอ้ตัวโดรนนะครับหรือว่าตัวเสียงคลื่นกระแทกมาเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนนะครับก็คือเราจะได้รู้นะแล้วเราก็ยิงสู้กับศัตรูได้ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวมทั้งหมด skill ของตัวละครนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวละครที่อยู่ในคลาสของสายซุ่มยิงแล้วกันนะครับหรือว่าสายสอดแนมนะ ก็ตัวละครนี้นะครับ ปืนที่สามารถเล่นได้ก็คือจะมีปืน Assault Rifle เอส เอ็ม จี Shotgun Marksman Rifle แล้วก็ Sniper คือแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีปืนที่สามารถเล่นได้ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นตัวนี้อาจจะเล่นปืนที่เป็นตระกูลของอ่า Assault Rifle ได้ก็จริง แต่มันไม่สามารถเล่นได้ทุกปืนนะที่เป็น Assault Rifle นะครับ ถ้าเกิดเราไปเทียบกับตัวละครอื่นเนาะอ่าประมาณนี้นะครับ ก็มาดูแล้วกันว่าตัวละครนี้ เราอยากเล่นตัวปืนไหนนะ ก็ลองมาเช็คดูแล้วกัน ทีนี้เรามาดูในส่วนของ gadget นะครับ ตัว gadget ตัวนี้จะสามารถเล่นได้ สองอัน อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นเสาสัญญาณวางจุดเกิดให้เพื่อนนะครับ คืออย่างเช่นเราไปซุ่มอยู่จุดต่างๆ ที่อยู่ห่างไกลอะไรประมาณนี้ เราสามารถวางจุดเกิดได้นะครับ ตัวเสาตัวนี้จะทำให้ตัวเราและเพื่อนร่วมทีมนะครับ สามารถเกิดได้บริเวณที่เราวางเสาจุดเกิดเลยนะครับ อีกอันนึงก็คือจะเป็นกล้องสอดแนมที่เมื่อเราสแกนศัตรูปุ๊บ ศัตรูจะถูก mark บนหน้าจอก็คือจะเป็นสีแดงๆ อ่าทำให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยเห็นได้นะครับ ก็คือสามารถยิงศัตรูได้นั่นเองคือจะได้รู้นะฮะว่าศัตรูอยู่บริเวณไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถของตัวละครนี้แล้วกันนะครับ อย่างแรกเลย skill ulti จะเป็น skill ลูกธนูนะครับ เมื่อเรายิงไปแล้วนะครับ จะเป็นการสแกนศัตรูบริเวณใกล้ๆนะครับ ก็คือใกล้ๆกับลูกธนูที่มันยิงออกไปปักนั่นเอง รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้ ต่อมา skill รองนะครับ ตัว skill รองจะเป็น skill ลูกศรไฟฟ้า เมื่อเรายิงไปปักที่พื้นหรือที่กำแพง ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าบริเวณรอบๆนะครับ ถ้าเกิดศัตรูเดินไปบริเวณนั้นก็คือจะโดนไฟฟ้าช็อตลดเลือดไปเรื่อยๆ นั่นเอง รูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้ ต่อมา skill ที่สามนะครับก็คือจะเป็น skill ระเบิดนั่นเอง ก็คือพูดง่ายมันคือลูกระเบิดแหละ เออ ประมาณนี้ เมื่อใช้งานก็คือกดขว้างไปแล้วก็ระเบิด ก็คือระเบิดธรรมดานั่นแหละนะครับ รูปแบบ skill ก็จะประมาณนี้ ต่อไป skill สุดท้ายนะครับก็คือเป็น skill passive นะครับ ก็เป็น skill ติดตัวนั่นแหละนะครับ skill ของตัวละครนี้นั่นก็คือ เมื่อเรายิงศัตรูหรือทำ damage กับศัตรูได้ในจังหวะที่เราขึ้น scope นะครับ มันจะมีการ mark สีแดงๆของศัตรูขึ้นนะครับ ในหน้าจอของเรานะ หรือเรายิงศัตรูผ่านควัน smoke อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นโครงรูปศัตรูให้เราเห็นเป็นสีแดงๆทำให้เรารู้ว่าศัตรูที่เรายิงอ่ะอยู่บริเวณไหนนะครับ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้ โดยรวมทั้งหมด skill ของตัวละครนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ก็คือตัวละครผู้หญิงเหมือนกัน รูปแบบปืนแล้วก็ gadget ที่เอาไปเล่นได้ก็คือเหมือนกับตัวละครเมื่อกี้เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดในส่วนของตัว skill ของตัวละครนี้แล้วกันนะครับ skill แรกเป็น skill Active หรือ skill ulti นะครับ เมื่อกดใช้งานเนี่ย มันจะเป็นการยกเขาเรียกเหมือนคล้ายๆแท็บเล็ตอะไรประมาณนี้ขึ้นมา หรือมันคืออุปกรณ์ hack นั่นเอง เมื่อทำการ hack ได้แล้วเนี่ยมันจะระบุนะครับ เป็นเส้นทางของที่ศัตรูอยู่ว่าอยู่บริเวณไหน เป็นเส้น guideline ให้เราเดินตามนะครับ รูปแบบของ skill ก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปสกิลรองนะครับ สกิลรองตัวนี้จะเป็นสกิลแฟลชนะครับ ก็คือจะปล่อยโดรน ปล่อยแฟลชไปนั่นเอง ไปตามทางที่โดรนกำลังเคลื่อนที่ไปนะ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะก็จะโดนแฟลชนั่นเองทำให้ศัตรูตาพร่ามัวชั่วคราว รูปแบบของสกิลก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาสกิลที่สาม สกิลที่สามนี้จะเป็นสกิลเกี่ยวกับอาวุธขว้างนะครับ หรือพวกระเบิดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ตัวละครนี้ก็คือมีดนั่นเอง ตัวมีดนี้ก็คือ เมื่อเราขว้างโดนศัตรูเนี่ยก็คือศัตรูตายทันที พูดง่ายๆว่า one shot one kill นั่นเอง รูปแบบของสกิลก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของสกิลสุดท้ายนะครับ สกิล passive ของตัวละครนี้นะครับ ในขณะที่เรากดนั่งยองๆนะครับ หรือเคลื่อนไหวขณะนั่งยองๆเนี่ย จะทำให้เกิดเสียงน้อยมากนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับตัวละครอื่นนะ พูดง่ายๆว่า เราเคลื่อนที่แบบนั่งยองๆเนี่ยจะทำให้ตัวละครเรา ไม่ได้ยินเสียงรอยเท้านะครับ ถ้าเกิดศัตรูอยู่บริเวณใกล้ๆเรานะ อ่า อะไรประมาณนี้ รูปแบบของสกิลก็จะประมาณนี้นะ โดยรวมสกิลของตัวละครนี้ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ โดยรวมทั้งหมดตัวละครภายในเกมนี้ณเวลาปัจจุบันตอนนี้นะ ก็คือมีทั้งหมดเจ็ดตัวละครนะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยสายบุกหรือสาย โจมตีเนี่ยจะมีอยู่สองตัวละครนะครับ สายสนับสนุนมีอีกหนึ่งตัวละคร สายป้องกันจะมีอีกสองตัวละคร แล้วก็สายสอดแนมหรือสายซุ่มยิงเนี่ยมีอีกสองตัวละคร รวมทั้งหมดประมาณเจ็ดตัวละครณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับการรีวิวที่ผมอธิบายไว้นะครับ หรือใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาข้อมูลดีๆจากเกมนี้มาเล่าให้ฟังกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ